ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง TANAWUT FF อีกเช่นเคย ก็มาฝึกยิงหัวครับ ทำไมโอ้ ผมเล่นไม่โหดก็เลยมาฝึกยิงหัวครับ หาคนแบกแรงครับ ฮัลโหล มีใครจะแบกผมได้เปล่าครับ มีใครแบกผมได้บ้างครับ มา พร้อม พร้อมแล้วครับ จุกก่อนครับ จุกก่อน จุกก่อน โอ้ย ทุกคน แบกผมหน่อยครับ ทุกคนแบกผมหน่อยครับ มีคนแบกอ่ะ เฮ้ย ทำไมมีแต่คนอัดตัวจังอะ อยากมี FC ครับทุกคน ติดตามผมหน่อยครับ อยากมี FC ครับ ตายระเบิดโง่ๆ มี FC ครับทุกคน ผมทนไม่ได้แล้ว ขอเปลี่ยนปืนครับทุกคน ผมขอเปลี่ยนปืนนะครับทุกคน ผมทนไม่ไหวจริงๆ ละ ไม่ไหวละ มา เฮ้ย เปิดโคโน่อะดูดิเฮ้ย เฮ้ย เปิดโคโน่อีกแล้ว อะไรวันเนี้ย เฮ้ย อินโดนี่ฮิตโคโน่กันจริงๆเลยนะ ฮิตโคโน่กันเกินอินโดก็ ฮ่า ยอด เฮ้ย อินโด ฮิตโคโน่กันเกินไปแล้วโอ้โห แถมฮิตหลอยอีก แม่งเข้าไปตาย โหจริงละ นี่หลอยจริงๆเลย อ๋อโหไม่ไหวครับทุกคนเล่นอย่างนี้ไม่ไหวนะ หลอยกิ่งกันเหลือเกิน หาคนเล่นด้วยครับหาคนเล่นด้วยครับ แอดมานะครับใครอยากเล่นด้วยแอดมานะครับ โอ้ โอ้ผมท้อทุกคน ผมเริ่มท้อแล้วนะ ผมเริ่มท้อนะทุกคน ตัวนี้มันก็เอาผมจังเลย พ่ออะไรเนี่ย คนยิ่งเล่นโอ้โห คุณยิ่งเล่นไม่โหด ผมไม่ตัดนะครับ ขี้เกียจตัด ทุกคน ผมจะร้องแล้วเนี่ย อะไรกันเนี่ย ทุกคน มาแบกผมหน่อย ว้า ไม่ไหวทุกคน ไม่ไหวทุกคน ไม่ไหวเลย โดนยำขนาดนี้ผมไม่ไหวแล้วทุกคน ผมเริ่มท้อแล้วนะทุกคน โอ้โห ไม่ไหวเลย มา ผมไม่ไหวละ ผมเริ่มไม่ไหวแล้วทุกคนผมเริ่มไม่ไหวละ ดูดิทุกคน ไม่ไหวแล้ว ครับผมไปนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเฮ้ยไม่ใช่ก็ได้ยังไม่จบอีกเหรอวะ ผมไปนะครับ บ๊ายบายครับ ไปละ